ไปครับเพื่อนๆไปดูท้ายเรือกันว่าเชฟ10ดาวทำกับข้าวอะไรให้เรากินวันนี้นะครับ ได้ยินเสียงชึบชึบอยู่ท้ายเรือนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเราเดินไปท้ายเรือกัน
ថ្ងៃស្រួលក៏រកបាន10000ដែរនោះ
นี่ครับว้าว นี่ครับ เชฟทำอะไรกินเชฟ
ต้มยำ
ต้มยำปลาเก๋าปลาเก๋าลายตุ๊กแก
ก่
นี่ครับเพื่อนเอาละ ไอ้เป้าเหลี่ยมนี่ใส่ต้มยำด้วยไหม
อ๋อ
อ๋อนี่ไม่ใส่
ย่าง
ย่างนี่ครับเชฟบอกว่าปลากระเป้าเหลี่ยมย่างอร่อยครับผม นี่ครับ เพื่อนๆดูนี่คือปลากระเป้าเหลี่ยมนะครับเพื่อนๆถามว่ากินได้ไหมกินได้นะครับ แต่ว่าไม่แนะนำให้กินนะครับ เนื้อเหมือนไก่
อกไก่
เนื้อเหมือนอกไก่ นี่ครับเพื่อนๆเชฟบอกเนื้อเหมือนอกไก่นะครับ นี่แต่ว่าไม่แนะนำให้กินนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับปลากระเป้าเหลี่ยมนะครับ ตัวเขาจะแข็งนะครับนี่ครับเป็นเหลี่ยมแข็งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะอ่อนแค่ช่วงหางครับเพื่อนๆนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับหางเขาจะแบบนี้ นี่ครับปลากระเป้าเหลี่ยม ซึ่งแบบนี้มันเขาตุยแล้วนะครับ พอดีเข้ารอบมาก็ตุยไปแล้วลูกเรือก็เลยเก็บมาไว้ย่างกินนะครับเพื่อนๆอย่าดราม่านะครับ นี่ครับ ต้มยำปลาเก๋าครับผมปลาเก๋าลายตุ๊กแก เชฟเตรียมเครื่องแล้วครับข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่หม้อแล้วครับผม นู่นครับหม้อข้าวตั้งไว้แล้วครับผม นี่ครับเชฟ10ดาวประจำครัวทุลักทุเลครับผม ฝีมือไม่ต้องพูดถึงครับผม ไม่มีเมนูไหนที่ไม่อร่อยนะครับ เชฟทำกับข้าวอร่อยมากครับ เชฟ10ดาวประจำครัวทุลักทุเลประจำเรือประมงนอสิงห์ชัย9นะครับของไต่สัญญาครับผม เรือรอบปูม้าครับ ตอนนี้กำลังเด็ดพริกนะครับ เชฟไม่ต้องเขินเชฟทำไปเลยเชฟทำปกติเลย เดี๋ยวเชฟเขินนะครับ ไต่ก็ถ่ายคลิปนะครับโอ้โหแต่ว่านะครับ ก่อนที่จะดูทำกับข้าวดูนู่นก่อน อีกแล้วครับเพื่อนๆนู่นครับ ซูมให้ดู ว้าว อย่างเท่เลยครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ เขาเรียกอะไรครับ เอาล่มจะถึงน้ำแล้ว เอาเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ โอ้อย่างเท่ไปเลยครับผม เลี้ยวกลับหรือเปล่า ใช่เลี้ยวกลับ เมื่อกี้ไปทางซ้ายมือโทรศัพท์นะครับ คราวนี้กลับมาทางขวามือแล้วครับเพื่อนๆ สุดยอดฝีมือเลยนะครับ บังคับได้นะครับ ลมไม่ได้เปลี่ยนทิศทางนะครับ ลมก็มาทางเดิมนะครับ แต่ว่าบังคับให้เคลื่อนตัวเปลี่ยนทิศทางได้ครับผม นั่นไปทางซ้ายอีกแล้วครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เมื่อกี้ไปทางขวาคราวนี้กลับไปทางซ้ายอีกแล้ว โอ้สุดยอดไปเลยครับ บรรยากาศนะครับคลองแกงจังหวัดระยองครับผม นี่ครับสันเขื่อนครับผม สันเขื่อนหัวแหลมปากคลองแกงจังหวัดระยองครับ
មើលចាត់ដុតខ្ញុំហូបតាក់មើលសាញ់អត់ហើយនេះ
บรรยากาศดีครับผม
ក្នុងដាក់8នេះ
นี่ครับเชฟครับ ตักน้ำใส่หม้อครับนู่นคือถังน้ำกินนะครับเพื่อนๆน้ำกินลูกเรือนะครับ ส่วนถังนี้คือน้ำไว้ทำกับข้าวนะครับ ก็จะใช้ถุงดำปิดแบบนี้นะครับ นี่คือ ไว้หุงข้าวนะครับ ไว้หุงข้าว ส่วนถังน้ำกินไว้ทำกับข้าวถังนู้นนะครับ แล้วก็มีหลายคอมเมนต์นะครับ อยากรู้ว่าอาบน้ำกันยังไงนี่ครับ เรือประมงลอบปูม้านะครับ เรือประมงนะครับ ส่วนมากก็จะลงถัง200แบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะลงเยอะไม่เยอะนะครับ ส่วนลำไต่สัญญานะครับ ข้างนี้3ข้างนู้น3ก็เป็น6แล้วก็ท้ายเรืออีก1ก็เป็น7นะครับ ถัง200ก็เป็น1,400ลงน้ำมันครั้งเอ้ยลงน้ำครั้งหนึ่ง1,400 ลิตรครับผมก็อยู่ได้3วันนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ประมาณนี้ครับผม เนี่ยเชฟกำลังอ้าว นู่นครับ เชฟบอก ขอปลากระเป๋าเหลี่ยมก่อนแล้วกันค่อยทำกับข้าวเชฟบอก นี่ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับผม